คำว่าเป็นชุดแต่งคือต้องเด้งงานต้องเด้งออกมาจากตัวรถการใส่ชุดแต่งคือมันต้องเห็นตั้งแต่ประมาณหนึ่งกิโลมันต้องเห็นชัดเจนทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้าง สวัสดีครับกับผม นายภุชงค์ ทองมีอ่าฮะก็ในตำแหน่งผู้บริหารของบริษัท Auto Freeform ทำไมถึงเป็น mu-X ตัว Redefine อ่าฮะคอนเซปต์ดีไซน์ต่างๆ Isuzu mu-X ในรุ่นนี้ดูแล้วดูแล้ววัยรุ่นขึ้นงานออกแบบเส้นสายต่างๆผสมผสานระหว่างความเป็น Isuzu กับความเป็น Mazda ก็ทราบๆกันอยู่ฮะตอนนี้ Mazda กับ Isuzu ร่วมกัน Joint Venture ในการออกแบบงานในรุ่นนี้ผมก็พยายาม keep character จากตัวเดิมมาใส่คนทำด้านชุดแต่ง พวกนี้เราต้องต้องเติมแต่งอะไรที่ว่า ไม่ใช่เป็นจุดด้อยอะฮะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ว่าเราต้องเสริมคำว่าเป็นชุดแต่งคือต้องเด้งงานต้องเด้งออกมาจากตัวรถจะเห็นชัดเจนไม่ใช่ว่าเราใส่ชุดแต่งเสร็จอ้าว ใส่แล้วเหรออ่ะบางทีมันไม่ใช่การใส่ชุดแต่งคือมันต้องเห็นตั้งแต่ประมาณหนึ่งกิโลมันต้องเห็นชัดเจนทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้าง คำว่านิยามใหม่อ่าฮะไอ้คำนี้ redefine เป็นคอนเซปต์ตั้งต้นก่อนอ่าฮะเพื่อจะมาใช้กับงานดีไซน์แล้วรถในเส้นสายเนี้ยมันต้องมีคำต้องมีอัตลักษณ์เขาเรียกอัตลักษณ์ดีไซน์เข้ามามาผสมผสานจาก keep จากคอนเซปต์ของ Isuzu เอกลักษณ์ของรถแต่ละรุ่นมันมีของตัวมันเองแต่ถ้าเราเอกลักษณ์ของของ Freeform เข้าไปใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เราต้อง keep คำว่า character ของรถประจำแต่ละรุ่นเอามาใช้ แต่ว่าไม่ได้แบบ ค่าดีไซน์เดิมของรถเราต้องต่อแล้วดูแล้วลงตัวไปทั้งหมด ชุดเจ็ดชิ้นเนี่ย คือถ้าคนที่ว่าดีไซน์พอดีออกมาแล้วก็ใส่รถมันพอดูพอดีอะฮะมันก็มีหน้ามีหลังมีบันไดแล้วก็คาดเอวกันรอยก็เป็นส่วนที่เสริม ให้เขาเรียกประโยชน์ใช้สอยมันสูงคือตอนเราเอาของออกอะไรพวกนี้มันจะไม่เป็นรอยอะฮะ material เราก็เราก็ใช้เป็น material เขาเรียก compound คือเป็น material สีดำเลยพอถลอกถลอกอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นสีขาวหรือว่าสีงาช้างอ่ะอันนี้เราเรียกงาน vacuum ตัวอักษรที่เราใช้บนบน บนกันรอยเป็น mu-X เนี่ยเรา เราทำ ซี เอ็น ซี กัดแม่กัดแม่กัด แล้วก็สร้าง chamfer ซี เอ็น ซี และเลเซอร์ขึ้นมา ตัวอักษรมีกิมมิคเขาเรียกกิมมิคแดงๆนิดหนึ่งผมว่า character ของความเป็น Freeform เข้ามาใส่ ให้มีกลิ่นอายเขาเรียกกลิ่นอายเข้าไปในในตัวอักษรตัว R ก็เขาเรียก redefine redefine นี้ผมไม่ใช่ผมคิดขึ้นมาแบบผมก็เอา character ที่ว่าทาง ทางทาง mu-x เนี่ย ที่ว่ามันดูแล้วเป็นนิยามใหม่ด้วยอัตลักษณ์แห่งดีไซน์เนี่ยมาใช้ข้างหน้าอ่าฮะแล้วก็ มาดีไซน์เพื่อความลงตัว มันต้องเติมอะไรที่เราว่ามันมันขาดด้านหลังมันมันมัน clean ไปมันขาวไป ผมก็เอาพยายามเอาเส้นดำ แล้วเด้งก้นมันให้มันมันดูมีมีความเป็น ตูดเป็ดตรงนี้คือคาดเอว ให้ดูมีเส้นจากเขาเรียกเส้น เส้น character line หลัง คือตอนนี้มาของงานดีไซน์ที่มันเป็นชุดชุดใหญ่ไอ้สิบเก้าชิ้นเนี่ยเราก็เพิ่มเติมจากเมื่อกี้ที่ชี้แจงไปแล้วเจ็ดชิ้นก็มีคิ้วล้อเพิ่มอีกหกชิ้นแล้วก็กาบข้างอีกสี่อ่าฮะแล้วก็มีครอบป้ายทะเบียนหลังอ่าฮะแล้วก็สปอยเลอร์บน อ่าฮะเมื่อเราใส่คือตอนแรกสปอยเลอร์บนก็ตอนแรกไม่อยากทำเท่าไหร่แต่ว่าพอดูองค์ประกอบของพอชั่นของรถเส้นสาย มันมันขาดไปก็เลยต้องทำสปอยเลอร์บนอีกชิ้นหนึ่ง ทำไปทำมาตอนนี้ก็ร่วมมันสิบเก้าชิ้นแต่เป็นเป็นเป็นสิบเก้าชิ้นที่ไม่ได้บึกบึนแบบแนวแบบรถปีนเขาสี่คูณสี่คือความเป็นกลิ่นอายยังเป็นแบบ character ที่แบบในเมืองผสมออกออกนอกเมืองไปเที่ยว ราคาณวันนี้ก็ไม่ได้แพงมากครับจากเมื่อก่อนเนี่ยชุดแต่งสิบเก้าชิ้นทุกคนแตะต้องไม่ได้แพงมากชุดหนึ่งตก สี่หมื่น กว่าบาทเกือบ ห้าหมื่น บาท ไม่ใช่แล้วครับวันนี้เราเราต้องเปลี่ยนแปลงเราพยายามใช้ไฟไฟเราใช้แบบที่มีคุณภาพก็คือจ้างบริษัทที่ได้รับมาตรฐานอ่ะฮะแล้วก็เอาไฟมาจริงๆทำแล้วก็มีการ test ของเราเนี่ยโครเมียมตอนนี้เราใช้สแตนเลสหมดท่อเราใช้ม้วนจริงไม่ได้ตัดท่อมาแล้วก็สวมมาไม่ใช่ คือทุกอย่างราคาตอนนี้ คืออยู่ได้ทั้งคู่ทั้ง user ร้านค้าและผู้ผลิต วันนี้ต้องอยู่ได้และก็ไปด้วยกันในในชั่วโมงนี้ ต้องพอดีกันทั้งคู่อ่ะฮะ ก็จะมีอ่ะฮะชุดสองชุดสองชิ้นสี่ชิ้นสิบชิ้น หรือว่าคนอยากได้แบบชุดแปดชิ้นก็มีทุก segment เนี่ยเราพยายามแบ่งย่อยชุดให้แต่ว่าที่ดูแล้วเหมาะชี้แจงว่าเต็มที่ กับเล็กก็มีสองกลุ่มน่าจะแต่งเจ็ดหรือว่าสิบเก้าน่าจะดูแล้วดูแล้วสวยลงตัวเห็นชัดเจน ในการสื่อสารต่างๆไม่ว่าทาง YouTube ทาง Google ต่างๆเราเราสื่อสารให้กลุ่มผู้บริโภครับทราบข้อมูลทั้งหมดนะฮะแล้วก็ผู้แทนจำหน่ายเรามีอยู่ทั่วประเทศเราก็ขายต่างประเทศด้วยไม่ว่าหลายๆประเทศที่ส่งอยู่ทุกวันนี้ก็มีอยู่ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก กับลูกค้าและหรือ ตัวแทนจำหน่ายขึ้นมานะฮะว่าณชั่วโมงนี้เราเราผ่านร้อนผ่านหนาวมา ได้มา แปดเก้า ปีแล้วคิดว่าบริษัทก็ได้รับการตอบตอบรับและยอมรับ ในระดับหนึ่งนะฮะก็อยู่ได้บริษัทเราก็พยายามคีปความต้องการของลูกค้า แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายแล้วตัวเราสาม สามฝ่ายเนี้ยเรามาผมพยายาม create ออกมาแล้วก็ทำงานบริษัทก็พยายามเอาให้อยู่ตรงนี้คือว่า keep character ความเป็น freeform เนี่ยให้อยู่ณตรงนี้ก็ฝากไว้ว่า ขอบพระคุณทุกๆท่าน ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภคทุกคนนะฮะลูกค้าทุกท่านขาดเหลือหรือ พลาดตรงไหนคุณภาพอะไรต่างๆเราเคลียร์กันได้เราคุยกันได้บริษัทเปิดมาเนี่ยการ feedback กลับมาเรื่อง คุณภาพเรื่องอะไรก็มีบ้างแต่ว่าเราสามารถจบได้ พอได้บริการหลังการขายเนี่ยเป็น ผมว่าผมมั่นใจว่าผมทำดีที่สุดแล้วก็อยู่อันดับหนึ่งของของประเทศ ตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับผมขอบคุณครับ